สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมบ๊อบบี้ ณัฐธี กิติวิบูลย์ชัย
และแนทสุวิชาแซ่ลิมค่ะ
กับรายการวัดดัง
ของขลังดี
สนับสนุนรายการโดย รายการที่จะพาคุณผู้ชมบุกตะลุยเที่ยววัดดังทั่วไทย
และไปหาของขลังดีกัน
พี่ว่ามันเหมาะกับเศรษฐกิจยุคนี้เลย
ใช่แนทก็หาอยู่เช่นกันค่ะพี่บ๊อบบี้
พร้อมไหมยังครับ
พร้อมค่ะ
ไปด้วยกันเลยดีกว่าไป
ไปค่ะ
ไป ลง
ต้องล้างมือก่อน
ไป
ค่ะ
ประวัติของวัดแห่งนี้นะครับ เล่ากันมาว่าเป็นวัดที่มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปีเลยทีเดียว สร้างขึ้นในสมัยสุโขทัย วัดคงคาตั้งอยู่เลขที่ สามสิบแปด หมู่ที่ สาม ถนนตลิ่งชันสุพรรณบุรี ตำบลบางม่วง อำเภอบางใหญ่ จังหวัดนนทบุรี สร้างเมื่อประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ไม่ปรากฏหลักฐานปีที่สร้างแน่ชัด แต่เชื่อกันว่าสร้างมาในสมัยสุโขทัย ชาวบ้านเรียกว่าวัดโคก เนื่องจากบริเวณวัดบางตอนเป็นที่เนินสูง แต่ที่ได้นามว่าวัดคงคา เนื่องจากอยู่ริมคลองลัดและคลองบางใหญ่ เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงรวบรวมไพร่พลหนีมายังกรุงธนบุรี พม่าได้ยกทัพตามมาที่วัดนี้เพื่อปราบปราม หลวงพ่อศิลาแดงได้ทรงเข้าไปนิมิตของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชให้ระวังพระองค์ เมื่อพระเจ้าตากสินมหาราชทรงตื่นจากบรรทม จึงวางแผนนำทหารไทยเข้าโจมตีพม่า จนแตกพ่ายกลับไป ด้วยเหตุนี้เอง ชาวบ้านจึงนับถือหลวงพ่อศิลาแดงวัดคงคากันเรื่อยมา
ทราบว่าปกติเนี่ยชาวบ้านที่มาไหว้ องค์หลวงพ่อศิลาแดงนะฮะ
ครับโยม
เอ่อปกติเขาบนอะไรครับถึงสำเร็จกันครับ
ก็ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเคยได้ยินที่พระอาจารย์ท่านท่านพูดให้ฟังว่า สมารถจะนิมนต์มาขอขอลูก นะขอบุตรธิดา นะกับกับทางหลวงทางหลวงพ่อนะและส่วนใหญ่ก็จะได้นะแต่ว่าเห็นหลวงพ่อเนี่ยเคยพูดไปเปรยว่า ส่วนใหญ่ที่ได้จะได้เป็นลูกผู้หญิง นะแล้วก็คือเรื่องจะจะมาบนมาบนขอพรได้ทุกอย่างเรื่องการงานเรื่องคู่ครองอะไรทุกอย่างนะแต่แล้วเนี่ย ส่วนใหญ่จะมีสมความปรารถนาแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย พอจะมาแก้บนเนี่ย นิยมจะแก้บนโดยการที่ว่าไข่ต้ม นะแล้วก็เป็นนี่ข้าวเหนียวมูนกล้วยหอมที่หลวงที่หลวงพ่อท่านชอบนะอย่างที่ที่อาตมาได้ทราบอย่างที่เห็นนะก็คือประมาณนี้พโยมนะ เจริญพร
เมื่อมาถึงวัดแห่งนี้ สถานที่แรกที่ผมกับน้องแนทได้เข้ามาสักการะคือ องค์หลวงปู่ทวด องค์โตที่มีความสูงถึง ห้า เมตร สร้างแล้วเสร็จเมื่อเดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้าสิบสาม หลวงปู่ทวดได้ชื่อว่าเหยียบน้ำทะเลจืด หรือที่รู้จักในชื่อหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานี มีเรื่องราวกล่าวขานมากมายในหนังสือที่ท่านเจ้าอาวาสวัดคงคา พระครูสุตตวัฒน์พิลมได้เขียนเล่าเรื่องไว้ว่า เมื่ออดีตชาติที่ผ่านมา ท่านเคยเป็นนักรบในกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย และสมัยกรุงธนบุรี กองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเคยมาพักทัพในบริเวณนี้ วัดคงคาในสมัยนั้นเรียกว่าวัดโคก มีเนินโคกสูงอยู่ และเปลี่ยนชื่อเป็นวัดคงคา ติดคลองซอยเชื่อมคลองบางใหญ่ ยามค่ำคืน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทรงนิมิตว่า หลวงพ่อศิลาแดง ได้เข้ามา บอกว่าจะชนะข้าศึก และเมื่อออกเดินทัพไปต่อสู้กับกองทัพพม่า ก็ชนะข้าศึกตามนิมิตจริงๆ สำหรับท่านเจ้าอาวาสวัดคงคาคือพระครูสุตตวัฒน์พิลม ท่านเป็นนักรบมากับกองทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และท่านได้สร้างบุญกุศลที่วัดนี้ ด้วยจิตอธิษฐาน เมื่ออดีตชาติพอเสียชีวิตแล้วมาเกิดใหม่ในภพปัจจุบัน ต่อมาเมื่ออุปสมบทเป็นพระภิกษุแล้ว ก็ได้รับตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดคงคาแห่งนี้ ท่านได้นั่งสมาธิกรรมฐาน จึงรู้ความเป็นมาของอดีตชาติ และด้วยความศรัทธาหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด พอท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดคงคาแห่งนี้แล้ว จึงดำเนินจัดสร้างองค์หลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ ท่านได้เดินทางไปวัดช้างให้เมืองปัตตานี เพื่อขอมวลสารและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดนำมาหล่อองค์หลวงปู่ทวด ปรากฏว่าทางวัดได้จัดเตรียม วัตถุมงคลให้เรียบร้อยแล้ว รวมถึง ทำให้พิธีจัดสร้างในครั้งนี้ แล้วเสร็จและสำเร็จอย่างปาฏิหาริย์ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ถัดมาอีกจุดหนึ่ง ในส่วนของด้านล่างของอาคาร ยังมีนางตะเคียนชื่อเจ้าแม่ศรีเกต
นี่เป็นอีกจุดไฮไลท์หนึ่ง
ค่ะ
ของคนที่จะเดินทางมาที่วัดคงคาแล้วจะต้องมาให้ได้ไม่งั้นถือว่าพลาด
ค่ะพี่ ใช่ค่ะและตอนนี้เราก็อยู่ที่เจ้าแม่สีเกต
ใช่ค่ะซึ่งเป็น
ไฮไลท์ของที่นี่
ไม้ตะเคียน
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวยังไงขออนุญาตขอ เสี่ยงโชคกลับไปสักหนึ่งงวดละกันค่ะพี่บ๊อบบี้
แล้ว อ่ะเสร็จจากตรงนี้แล้ว อีกจุดหนึ่งที่จะพลาดไม่ได้ ตามพี่มาเดี๋ยวพี่พาไปที่ไหนพร้อมยัง
มีเรื่องตื่นเต้นกว่านี้อีก
แน่นอนนี่ไงครับน้องแนทจุดที่พี่บอกว่า
อ๋อ
ไฮไลท์อีกที่หนึ่งของที่นี่เลยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ มีของเครื่องรางของขลังให้บูชากลับไปเยอะแยะมากเลยค่ะพี่โอบี้
ใช่และที่สำคัญที่สุดนะฮะ นี่นะฮะ เป็นวัตถุมงคลของทางวัดเองด้วย
อ
ฉะนั้นื
ม
สิ่งหนึ่ง ที่เราจะมั่นใจได้เลยคือทุกๆอย่างผ่านการปลุกเสกของวัดและรายได้ทั้งหมด นำมาพัฒนาวัดแห่งนี้ครับ
อืม
เดี๋ยวเราคงจะต้องเลือกกลับไปติดไม้ติดมือกันคนละองค์สององค์นะฮะน้องแนท
นั่นสิคะเดี๋ยวขอเลือกก่อนนะคะองค์นี้ก็ดีนะคะองค์นี้ก็ใหญ่ค่ะอันนี้ตั้งหน้ารถได้ด้วยค่ะอันนี้ก็เผื่อพ่อได้นะคะ
ใช่ อืม แหมพูดแล้วอีกจุดหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเราบูชาวัตถุมงคลครั้งนี้เสร็จ
ค่ะ
พี่จะพาไปทำบุญด้วยกันปล่อยให้อาหารปลาเลยดีกว่า
อ๋อถุงใหญ่ๆที่นี่ก็มีใช่ไหมคะ
ธรรมดาที่ไหนแล้วเราอ่ะอ่ะโอเคพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
ไปกันเลยน้องแนทพี่มาแล้ว
ไปค่ะ โหพี่โอบี้
เป็นยังไงทำทั้งทีเอาบุญหนักมาให้เลย
สุดยอดไปเลย
ไป
ไปค่ะ
หลังจากที่ไหว้พระและขอพรตามจุดต่างๆที่สำคัญภายในวัด เราก็ได้เดินไปที่ท่าน้ำของวัด เพื่อทำบุญให้อาหารปลา ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ของวัดริมน้ำแห่งนี้ และในช่วงหน้า เราจะกลับมาพบกับผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคงคา เพื่อให้ท่านได้เล่าถึงประวัติเรื่องราววัดคงคาแห่งนี้กันครับ
ไส้กรอก เค แอล ดี กินเล่นได้ไม่มีเบื่อ จะทำเมนูอะไรก็อร่อยอร่อย ผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพ
หนึ่งเดียวแดนใต้เลทข้อมือไอ้ไข่ รุ่นรวยชนะจน สวยงาม สมศักดิ์ศรี บารมีหลวงปู่อิ่ม วัดทุ่งนาใหม่ จังหวัดนครศรีธรรมราช สนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สอง ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง
วัตถุมงคลหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน รุ่นพยัคฆ์เจ้าพระยา หาเช่าบูชาได้แล้ววันนี้ที่ศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วประเทศ รับประกันคุณภาพโดยแพทย์ราชพฤกษ์และทีมงาน
กราบเรียนพระคุณเจ้าครับ
ครับครับเจริญพรพระโยม
อยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่าประวัติความเป็นมาในการก่อสร้างวัดแห่งนี้มีที่มาเป็นอย่างไรครับ
ครับ คืออย่างที่อาตมาทราบนะครับโยมนะเพราะว่าเดิมทีเนี่ยที่เขาเล่ากันมาเนี่ย ว่าสถานที่เนี่ยมีมาสมัยสุโขทัยอาจจะเป็นยุคกลางยุคปลายสุโขทัยนะ
ครับ
และทีนี้เนี่ยส่วนโบสถ์หลังเนี่ยเป็นโบสถ์หลังที่สองที่อดีตเจ้าว่าองค์ก่อนท่านได้ไปขอวิสุงคามจากพระราชวังนะขึ้นมาสร้าง
โอ้โห
นะ
ที่ผมมองเห็นนี่นะฮะ
อ่าครับโยมเนี่ย
อายุการสร้างคงจะนานมากนะครับหลวงพ่อ
ก็ประมาณปีกับประมาณปีสองพันสามร้อยเจ็ดสิบ
อืม
นะสองพันสามร้อยเจ็ดสิบนะสมัยนั้น
ค่ะ
ซึ่งที่ในประวัติที่เขาอ่าที่ที่ที่เขาระบุเนี่ยเขาว่า ปู่เข็ม
ครับ
นะซึ่งซึ่งบ้านที่อยู่ข้างวัดเนี่ยนะสมัยนั้นอายุประมาณสักสี่สิบห้าได้สะพายย่ามนะติดตามไม่หลวงปู่แหลมหลวงปู่แหลมเนี่ยคือเป็นเป็นอดีตเจ้าวาดที่ท่านสร้างโบสถ์หลังนี้นะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
หลวงปู่แหลมเนี่ย ติดตามหลวงปู่แหลมเพื่อจะไปขอพิสงครามจากทาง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 ไอ้ รัฐวังนะสมัยนั้น
อ๋อ
แล้วก็ทางนู้นเขาว่า เขาได้ประทานปัจจัยมาให้สี่ร้อยบาท เนี่ยแล้ว
อืม
โอ้
ก็เนี่ย
สี่ร้อยบาทในสมัยนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเงินจำนวนมากนะฮะถ้าเทียบกับสมัยนี้นะครับ
อ่าสี่ร้อยบาทสมัยนั้นครับใช่ ก็คงจะจำนวนมากพอสมควรนะโยมนะ
ครับ
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยท่านจะพอท่านได้ปัจจัยมาแล้วปุ๊บก็มาดำเนินการสร้างโดยที่ว่า ทั้งพระและก็ทางชาวบ้านช่วยกันนะจนได้ได้ได้โบสถ์ที่ยังเห็นปัจจุบันเนี้ยนะ
ค่ะ
ซึ่งผมได้ทราบมาว่าโบสถ์แห่งนี้
ซึ่ง
เป็นการสร้างครั้งที่สองบนพื้นที่เดิมใช่ไหมครับ
อ่าครับใช่ครับโยมใช่ก็ใช่นะบทที่สองคือสร้างทับที่เดิมนะ
อ๋อ ครับ
ทับที่เดิมนะ เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยเป็นสมัยที่ว่า โบสถ์เนี่ยเป็นโบสถ์ล้างนะ
ค่ะ
ซึ่งจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปเมื่อประวัติของพระเจ้ากรุงธนบุรีนะ สถานที่แห่งนี้ทั้งหมดเนี่ยจะมีความเกี่ยวโยงกับพระเจ้าตากสินหรือพระเจ้ากรุงธนบุรีทั้งหมดนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนสมัยที่ท่านได้มา ย้ายมาอยู่กรุงธนบุรีใช่ไหมที่ได้มีการประพาสต้นนะ
ค่ะ
ครับ
ประพาสต้นแล้วมาสำรวจพื้นที่นะ
ค่ะ
ก็ได้ผ่านมาที่สถานที่นี้แล้วก็ไปที่ ถ้าโยมเคยได้ยินวัดสามทุ่งหิน
ครับผม
นั่นก็เป็นเป็นไปวัดที่ว่า ถ้าได้ไปพำนัก
ค่ะ
แล้วก็ได้ไปเอาเอาธงธงประจำธงอ่าธงชัยเฉลิมพลประจำประจำกองทัพนะไปปักเอาไว้
ครับผม เป็นธงมงคลนะฮะที่เวลาที่จะเดินทัพหรือทำพิธีสำคัญเนี่ยจะต้องใช้ธงธงนี้นะครับ
อ่าใช่เป็นอ่า อ่าใช่ น่าใช่ ธง เป็นที่เป็นเป็นธงชัยอ่ะนะไปปักไว้แล้วก็
ครับ
นำก้อนหิน
ค่ะ
มากองทับ
อ
แล้วก็เกิดเป็น
ืม
อ๋อ
เกิดเป็นนิมิตขึ้นมา ท่านก็เลยให้ทหารเอกท่านพญาสุริพญาสุริชาติสมัยนั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทำสัญลักษณ์เอาไว้แล้วก็ปริญาณว่าท่านสามารถจะขับไล่พม่านะให้พ้นออกไปจากจากจากกรุงอ่ากรุง
สยามประเทศได้ไหม
จากจากประเทศไปแล้วเนี่ยพวกเนี้ยแล้วก็สามารถจะกู้กู้เอกราชได้นะจะกลับมาทรุบำรุงให้มีความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ
อ๋อนั่นคือการเสี่ยงทายในสมัยนั้น
นะเสียงทายสมัยนั้นครับนะ
ค่ะ
ครับ
แต่แล้วก็หลังจากนั้นท่านก็ได้ได้ไปรบก็สามารถเอาชนะขับไล่พม่าไปได้ท่านก็เลยปาดาพิเศษพระเจ้ากรุงธนบุรีแล้วก็ได้ให้ทหารเอกเนี่ย มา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 สร้างวัดนะ
ค่ะ
อ๋อ
จากจากวัดเดิมเนี่ยพอสร้างเสร็จแล้วก็ตั้งชื่อหมายว่าวัดสามทุ่งหิน ได้ถือเอาโฉลกที่ว่าได้นำก้อนหินมากองทับไอ้เสาธงเอาไว้
โอ้โหเป็นที่มาของวัดเสาธงหิน
นะนะ วัด วัดทรงหินนะซึ่งปัจจุบันเนี้ยก็เป็นวัดเป็นวัดน้องกับวัดราชประประคองธรรม นะเพราะวัดราชประคองธรรมในวัดพี่นะมันก็เป็นวัดพี่วัดน้องกันนะปัจจุบันนี้นะ
ครับ
อ่า และซึ่งซึ่งวัดคงคาเนี่ยก็มีความสำคัญเหมือนกันนะเพราะว่าท่านได้ผ่านมาแล้วก็ได้เกิดเป็นนี่ลักษณะที่ว่าได้เกิดเป็นนิมิต
ครับ
ค่ะ
ที่ทำให้ท่านได้ได้มีกุศโลบายต่างๆเพื่อจะไปไปเป็นนี่ กลยุทธ์ในการที่ว่าจะขับไล่พม่าอะไรเงี้ยนะการร่วมลงไพร่พล
อ๋อ
นะก็ถือถือว่าเป็นนี่สถานที่สำคัญอีกสถานที่หนึ่ง
ครับ ก็เหมือนกับการที่ปลุกใจ
ค่ะ
ครับ
บรรดาเหล่าขุนศึกและทหาร
อ่าครับใช่นะ
เพื่อที่จะ สร้างขวัญและกำลังใจก่อนที่จะออกรบนะฮะซึ่งเป็นกุศโลบายของกษัตริย์
นะ ครับใช่ อ่าครับ
ไทยที่มีความปรีชาสามารถอีกท่านหนึ่ง
ครับ
นะฮะ
และทีนี้อาจจะเป็นลักษณะที่ว่าสมัยนั้นที่ท่านได้ผ่านผ่านผ่านประพาสต้นผ่านมาเนี่ย
ครับ
ก็ บทเนี่ยไปบทล้าง
ครับ
ค่ะ
ท่านอาจจะคืออาจจะเป็นที่ว่าอภินิหารของพระ พระประธานหลวงพ่อศิลาแดงสมัยนั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
ได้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 
ค่ะ
จุดประกายนะ
ค่ะ
จุดประกายให้ท่านได้เกิดได้เกิดเป็นนิมิตขึ้นมานะที่
พูดถึงองค์หลวงพ่อศิลาแดงเนี่ยฮะ
ค่ะ
ครับ
ถือว่าเป็น พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านในพื้นที่
นี่ก็เคารพนับถือ
รวมถึง พุทธศาสนิกชนทั่วประเทศนะฮะเดินทางมาสักการะกราบไหว้ซึ่งเรื่องราวต่างๆของ
ครับ
หลวงพ่อศิลาแดงเนี่ย รู้สึกว่าจะมีประสบการณ์กับผู้ที่มาบูชาหรือมาสักการะอยู่เยอะพอสมควรไม่ทราบว่าหลวงพ่อพอจะทราบถึงเรื่องราวเหล่านี้บ้างไหมครับ
อ่า ครับ ก็คือแล้วเนี่ยเรียกที่ว่า พระประธานหลวงพ่อศิลาแดงเนี่ยเป็นพระ
ค่ะ
ศิลปะสุโขทัย
ค่ะ
ปางมาวิชัยนะ ตามตำนานเนี่ยที่เขาเล่ากันมาว่าถ้าผู้ที่สร้างเนี่ยสร้างมาสององค์คู่กัน
ครับ
ค่ะ
เรียกพิมพ์ทรงพระพิมพ์ทรงนางนะ
ค่ะ
แต่องค์เนี่ยเป็นพิมพ์ทรงนางนะ
อืม
ก็ไม่ทราบว่าพิมพ์ทรงพระเนี่ยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ไม่ทราบนะแต่ว่าเนี่ยองค์เนี่ยเป็นพิมพ์ทรงนาง ซึ่งก็มีฐานที่วัดคงคามาตลอดนะแล้วก็เป็นที่เคารพกราบไหว้ของของประชาชนนะพุทธศาสนิกชนทั่วไป แล้วก็ตาม ตามที่ เมื่อเมื่อเมื่อ สมัยสมัยครั้งก่อนนะ
ครับ
ค่ะ
ที่มีการน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพมหานครเนี่ย
ครับ
นะก็เกิดการเป็นอภินิหารขึ้นมานะที่ว่าชาวบ้าน ที่ชาวบ้านท่านได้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 มีการล่ำลือนะ
ครับ
ค่ะ
ถึงความอภินิหารของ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 โบสถ์หลังนี้แล้วก็พระประธานก็คือว่า สมัยนั้นเนี่ยมีน้ำท่วมใหญ่กรุงเทพมหานครปีสองพันแปดสิบห้า
ค่ะ
ครับ
ก็บริเวณปริมณฑลทั้งหมดเนี่ยน้ำท่วมหมด
ใช่ครับครั้งนั้นนี่
บางบ้านน้ำท่วมมีหลังคาเลยนะ
ค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย
ถือว่าเป็น แทบจะเรียกว่าไม่มีพื้นที่ไหนที่ไม่ถูกน้ำท่วมเลยนะครับหลวงพ่อ
อ่า ใช่ใช่นะใช่นะโยมใช่นะแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยสถานที่โบสถ์หลังเนี้ยเป็นเนินสูงนะเป็นเนินสูงปุ๊บเนี่ยน้ำท่วมไม่ถึง
แต่อันนี้ไม่โดนน้ำ ค่ะ
ครับ
ชาวบ้านก็ได้อาศัย
อืม
อาศัยที่ว่านำของมีค่าต่างๆเป็นข้าวสารบ้างของอะไรตามที่สามารถจะนำมาเอามามาเก็บพักอาศัยได้นะก็มาฝากเอาไว้ที่นี่นะ
ครับ
ก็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 คือเยอะถือว่าเยอะมากอ่ะถือว่าเป็นสิ่ง
ค่ะ
อ๋อเป็น
เนี่ย คือช่วยช่วยประชาญาติโยมได้สมัยนั้น
เรียกว่าเป็นที่มาของอีกชื่อหนึ่งของวัดคงคาคือวัดโคกใช่ไหมครับหลวงพ่อ
วัดโคก
อ่าครับใช่ครับใช่
ค่ะ
อ๋อ
ที่ที่โบราณที่คนสมัยก่อนเรียกว่าที่เรียกว่าวัดโคกนะ
เป็นยังไงบ้างครับน้อง แนท
ฟังเพลินตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็หนูมีความสงสัยด้านหน้าค่ะหลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ของที่เนี่ยค่ะมีความเป็นมายังไงถึงมาตั้ง
ก็คือว่าไปมาว่าอย่างนี้โยมคือว่า คือนิมิต นะหรือว่าหรือว่าหรือว่าทวดเข้ามาขั้นนิมิตท่านเจ้าอาวาส
ค่ะ
ก็อยากจะมาอยู่ด้วย
ค่ะ
นะ แต่นี้เนี่ย สืบเนื่องมาจากเมื่อตอนที่ปีอ่าปีสามเก้า
ค่ะ
นะปีสามเก้าเนี่ย ปีสามเก้าคือปีสามห้าเนี่ยพระเจ้าวาดได้มีการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่เรียกโบสถ์อุโบสถกาญจนาภิเษกนะ
ค่ะ ค่ะ
ที่ว่าสร้างเพื่อการเฉลิมฉลองในปีที่ว่าพระเจ้าอยู่หัวของราชครบห้าสิบพรรษานะก็มีการสร้างโบสถ์หลังนี้ก็
ค่ะ
มีการสร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดเนี่ยครั้งแรกเมื่อปีสามเก้าเป็นเนื้อว่านนะ
ค่ะ
อืม
พอต่อมาก็ปีสี่เก้า
ครับ
สี่เก้าเนี่ยเป็นปีที่ว่าเจ้าหลวงของราชครบหกสิบพรรษาใช่ไหมนะปีสี่เก้าก็มีการสร้างอีกครั้งหนึ่งนะเป็นว่าเป็นเป็นเป็นลักษณะของคล้ายๆว่าจตุคามสมัยนั้นนะที่ที่โยมจำได้นะ
ครับ ครับ
มีแต่มีลักษณะพิเศษหนึ่งสมัยนั้น
ค่ะ
ต่อมาเนี่ยเมื่อปีห้าสอง
ค่ะ
วัดคงคาได้มีการยกช่อฟ้าเอกของของของโบสถ์หลังใหม่เป็นพิเศษใช่ไหม
ครับ
ก็ช่วงเนี้ย ก็เกิดเป็นนิมิตขึ้นมาอีก
ค่ะ
นะ ทำให้เป็นโดนโดนจิตโดนใจให้พระท่านเจ้าวาดสร้างองค์ใหญ่ขึ้นมา
อ๋อ
ซึ่ง ซึ่งถ้าเป็นถ้าเป็นลักษณะของทั่วไปเนี่ยน้อยคนน่าจะสร้างองค์ใหญ่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่มีคนที่มีท่านใดคือมีมีบุญบารมีมาก่อน
ค่ะ
สามารถจะสร้างองค์ใหญ่ได้นะเสร็จแล้วก็ก็เลยเริ่มสร้างมาจะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ช่วงปลายปีปีห้าสองนะมามาเรื่อยก็จะมาเสร็จในองค์ใหญ่ที่โยมเห็นปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
ก็คือทั้งหมดเนี่ยเกิดจากนิมิต
ครับ
แล้วเนี่ย คาถาที่ว่าบูชาหลวงปู่ทวดของวัดคงคาเราเนี่ย
ค่ะ
คือจะมีต่อสร้อยตรงท้าย เรียกว่า ตันโมสามจบเลยใช่ไหมจะมีนะโมโพธิสัตโตอคติมคติมายะอิติภวา
ครับ
ค่ะ
และต่อท้ายด้วยนิมิตตัง
อ๋อมาจากความฝันใช่ไหมฮะ
นิมิตตังก็คือว่าก็ว่าสิ่งที่อธิษฐานทุกอย่างเนี่ยของหลวงปู่ทวดเนี่ยจะสำเร็จตามความมุ่งหวังได้ด้วยด้วยนิมิตด้วยด้วยนิมิตทุกอย่างของเรา
ค่ะ
อืมน้องแพท
นั้นนะ
และที่เราผ่านมาเนี่ยที่พี่สังเกตเห็น
ค่ะ
มีพระพุทธรูปอีกองค์หนึ่ง
ค่ะ
น้องแพทสังเกตเห็นไหม
ถูกค่ะด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อโตใช่
อ่า
นะหลวงพ่อโตหรือว่า
ไหมคะ
ใช่ครับ
องค์สมเด็จพระโตบรมศรีวรคัง
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ เป็นพระริยสงฆ์ที่บุญในปีบุญญาธิการนะ
ค่ะ
ที่คนทั่วประเทศรู้จัก นะ แล้วก็เป็นเป็นลักษณะที่ว่าวัดคงคาเนี่ยเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็มีความผูกพัน
ค่ะ
เพราะว่าวัดคงคาเนี่ยอยู่ในลักษณะที่ว่ามันก็เป็นนี่ วัดในในในอ่า ในในในการปกครองของของของวัดวัดระฆังสมัยนั้น
ใช่ครับ
นะเพราะสมัยก่อนที่โยมจำได้คือวัดคงคาวัดระฆังเนี่ยที่เดิมวัดคงวัดวัดว่าใหญ่นะแต่มีความเกี่ยวข้องกับวัดว่ากันเพราะว่าเพราะว่าคือวัดอมรินทาวาสสมัยปัจจุบันเนี่ยนะ
ครับ อ๋อ
นี่เนี่ย การปกครองสมัยนั้นเนี่ยก็มีความเกี่ยวโยงผูกพันกับ วัดเล็กๆปัจจุบันนี้ทั้งหมด
ครับ
แล้วก็เลยเป็นเรื่องที่ว่า เป็นความที่ว่า ความนับถือ
ครับเรียกว่าเป็นความเชื่อมโยงของวัดต่างๆซึ่ง มีความเกี่ยวพันกันและต่อเนื่องกันนะฮะซึ่งแต่ละวัดเนี่ยก็ จะมีความ
เคารพนับถือ
เคารพนับถือและมีความสวยงามในแต่ละแบบ รวมถึงในเรื่องของเครื่องรางของขลัง ต่างๆซึ่งแต่ละที่เนี่ย ก็จะมีความแตกต่างกันเหมือนกันนะครับเป็นยังไงบ้างครับท่านผู้ชม กับเรื่องราวของวัดคงคาแห่งนี้ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับบูรพกษัตริย์ หลายๆพระองค์และที่สำคัญที่สุดเป็นอีกวัดหนึ่ง ที่อยู่ในเมือง ซึ่งทุกคนสามารถเดินทางมาที่วัดแห่งนี้ได้อย่างไม่ยากนัก
แล้วพบกับรายการวัดดังของขลังดีได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า แต่สำหรับวันนี้นะคะ แนทพี่บ๊อบบี้และพระอาจารย์ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ความเชื่อนำมาซึ่งศรัทธาและพลังแห่งศรัทธานำมาซึ่งปาฏิหาริย์ ขอเชิญทุกท่านท่องไปในโลกแห่งศรัทธาบนแพลตฟอร์มออนไลน์ ได้ที่เว็บไซต์ mumayasiam ดอท คอม และ mobile application มูมายาสยาม
เครื่องแกงปักใต้ตรา ร้อยดีบายเชฟหมีดำสูตรเด็ดแม่วลีเมืองนครสืบสานตำนานอาหารพื้นเมืองนครศรีธรรมราชอัดแน่นด้วยเครื่องเทศสมุนไพรร้อนแรง ผลิตด้วยเครื่องจักรทันสมัย สะอาดปลอดภัยสามารถปรุงได้หลายเมนูสนใจสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์คุณภาพจากครัวเชฟหมีดำ